สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ City Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ เกี่ยวกับ TalesRunnerWow นะครับ เออ ก็กว่าจะเล่นได้ก็สองวันเลย ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ เขาไอ้นี่มาสอนผม เออ นี่เขาให้คนน้องคนนี้นะครับ โอ้ถ้าไม่ได้น้องคนนี้นี่เสียดายเลยนะครับ ถ้าไม่ได้น้องคนนี้ผมเล่นไม่ได้เลยนะครับ เนี่ย เขาก็ไอ้นี่มาแต่ไอ้ตัวเปลี่ยนภาษาเนี่ย เปลี่ยนภาษาแอปแอปอะไรไม่รู้อะ ผมลงไม่ได้ไง หลายคนเป็นนะครับ เดี๋ยวผมสอนเลย เออ หลายคนเป็นผมรู้แล้วว่ามันเกิดมาจากอะไร ใครที่ลงไม่ได้ก็เดี๋ยวดูนะครับ นี่ก็อยู่กับ Fanpage ผมนะครับ เออ นี่ เออลืมกิวละ ผมชื่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำคลิปสอนเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับ ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ที่ผมดูนะครับ อย่างแรกก็ให้ ให้ให้ติดตั้งตัว TalesRunner นะครับ นี่ TalesRunnerWow นะครับ ติดตั้งเสร็จ ให้เอาไว้ได้ดีนะครับ แล้ว แล้วแต่คุณจะเอาไว้ไหนก็ได้ครับ แล้วก็ ให้โหลดมาแล้วก็ โหลดตัวลันเชอร์ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะเอาไว้ใต้ล่าง description นะครับ โหลดตัวใหม่มาแล้วก็ ก๊อปนะครับ copy แล้วก็เอาไปวางใส่ในโฟลเดอร์ TalesRunnerWow นะครับ แล้วก็แตกไฟล์นะครับ มันก็จะได้ตัวเข้าเกมนี่มานะครับ หลายคน หลายคนเป็นกันป่าวะ แล้วก็ เอ้ย ไม่รู้ หลายคนขึ้น พอกดเข้าไปแล้วมันจะขึ้น continue นะครับ นี่ กดเข้าไปแล้วมันจะขึ้น continue เออ ให้ลง ให้ตรวจสอบว่ามีเน็ต อะไรวะ เน็ต เน็ต เน็ตอะไร สองจุดศูนย์ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเอาไว้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างติดสิบติดติดติด โอ้ย พูดผิดไปพูดแล้ว เออ นี่แหละ ตัวเข้าเกม แล้วก็ แล้วก็ เออ วิธีลงตัวเป็นภาษานะครับ นี่ทำตามผมนะครับ ย้ำว่าให้ทำตามผมนะครับ คุณลืมแล้วว่ะ ลืมแล้ว อ๋อ ให้โหลด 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 โหลด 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 อะไรวะ <laughs> ให้โหลดตัวเปลี่ยนภาษามานะครับ แล้วก็ เอาไว้ในโฟลเดอร์ ตามที่ผมเขียนไว้เลยนะครับ นี่ ตามที่ผมเขียนไว้นะครับ แล้วก็ เออ เดี๋ยวเราไปดูกัน เออ ไหนวะ <laughs> เข้าโฟลเดอร์ไงวะ ก็ตื่นเต้นอะได้เล่น ไปที่ไดซีนะครับ Windows แล้วก็ไปที่ไหนวะ อะไรไม่รู้อะกดเข้าไปแล้วก็เอาตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย ลากเข้ามาใส่นะครับ ห้ามใส่ในโฟลเดอร์ครับ ไม่ ห้ามใส่ในโฟลเดอร์พวกนี้นะครับ ให้ลากมาใส่ในนี้นะ แล้วก็นี่มันก็จะอยู่อย่างนี้ ไหนวะ อยู่ไหนวะ ขี้เกียจหาแล้ว ลากมาใส่เสร็จนะครับ แล้วก็ไปที่ Start ตรงนี้นะครับ สำหรับ Windows Windows เจ็ด นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี นะครับ อ่า รอแป๊บหนึ่ง อ่า มันจะได้แบบนี้มานะครับ แล้วก็กดคลิกขวา กด Run as โอเค แล้วก็พิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่า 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 พิมพ์คำว่าอะไรวะ ดูก่อน ลืม <laughs> พิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่า เออ นี่ พิมพ์คำว่า ไอ้นี่นะครับ เอ้ย คลิกผิด A A P P A P P แล้วก็อะไรวะ A P P L O C จุด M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  แล้วลืม M M S I แล้วก็กด enter นะครับ มันก็จะ นี่กด enter ครับ มันก็จะขึ้นตัว launcher มาให้ครับ ผมรับประกันว่า อันนี้ผมลงมาแล้วนะครับ ผมรับประกันว่าลงได้แน่นอนครับ สำหรับ Windows เจ็ด ที่ที่ใครเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็พอลงเสร็จแล้ว ให้ไปที่โฟลเดอร์ที่ลง TalesRunnerWow นะครับ แล้วก็กด แล้วกดตัวเข้าเกมนะครับ แล้วกด Run as นะครับ คลิกขวาด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็รอ รอแป๊บหนึ่งครับ รอครับ รอแล้วก็รอ รอเข้าไป เฮ้ย ทำไมไม่ขึ้นวะ เออ เออ งั้นไม่ต้องละ ไม่ต้องเปิดแล้ว อ่า เดี๋ยวก็จบคลิปเท่านี้นะครับ ทำตามนี้นะครับ รับรองว่าได้แน่นอนครับ เออ ได้แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายครับ